คุณสุเทพอันนี้ถามในความเห็นส่วนตัวในฐานะผู้บริหารนะคะเพราะว่าตอนแรกในนโยบาย 20 บาทตลอดสายเนี่ยคนก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยทุกวันนี้ก็ขาดทุนกันอยู่แล้วถ้าไปใช้นโยบายนี้มันคงขาดทุนมากขึ้นไปอีกน่ากังวลแต่พอเราดำเนินนโยบายมาแล้วเนี่ยเอาอย่างน้อย1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่ามันมาถูกทางไหมคะในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยค่ะ
คือแน่ๆประชาชนได้ประโยชน์อยู่แล้วครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
นักศึกษาส่วนผู้ประกอบการเนี่ยก็รัฐบาลดีแล้วมาตรการก็มีมาตรการที่ จะรองรับตัวนี้อยู่แล้วนะฮะถ้ารายได้มันไม่ต่ำกว่าเป้า ที่วางไว้เนี่ยครับมันก็มีการชดเชยอยู่แล้วมันถึงเรียกว่าต้องประเมินทุก1 ปีรัฐบาลก็จะชดเชยให้
ค่ะ อย่างตอนนี้รัฐบาลชดเชยรายได้ให้ทางบริษัทอยู่ไหมคะ
ยังครับต้องครบปีหนึ่งก่อนแต่ผมว่าไม่แน่นะครบปีอาจจะปีนี้อาจจะไม่ได้ชดเชยว่าตัวเลขผู้โดยสาร
อ๋อ
มันอาจจะขึ้นโตขึ้นไปได้นะฮะ
คือจะชดเชยก็ต่อเมื่อขาดทุน
จากประมาณการเดิมที่เราเคยทำก่อนนโยบาย20 บาท ครับ
แต่ว่าพอมาเห็นตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ
น่าจะไปได้ดีครับแต่ต้องไปดูต้องครบ1
ไปได้ดี
ปีอาจจะต้องมาดูอีกทีหนึ่ง อาจจะต้องมาคุยคุณอีกทีหนึ่ง ว่าครบ1 ปีแล้วตกลงเป็นไปตามแผนไปตามเป้าหรือทะลุเป้าหรือตับกับเป้าว่ากันอีกทีครับ
น่าสนใจน่าสนใจนะคะเพราะว่านี่ขนาดแค่เดือนเดียวเนี่ยก็ยังเห็นผลเป็นขนาดนี้แล้วก็เมื่อมีการเชื่อมต่อของสายสีอื่นๆเนี่ยก็น่าจะทำให้ผู้โดยสารเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
คุณสุเทพค่ะอยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนกันละกันค่ะในการใช้บริการของทั้ง Airport Rail Link ด้วยนะคะหรือแม้แต่รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงด้วยค่ะ
ครับก็รถไฟฟ้า รฟท.นะครับ หรือเราชื่อเราว่ารฟท. SRTET นะครับเราก็เป็นผู้ให้บริการด้านเดินรถและซ่อมบำรุงนะครับอายุเราก็ประมาณสัก14 ปีแล้วเราก็มีประสบการณ์ค่อนข้างจะสูงแล้วก็เดินไปตามมาตรฐานสากลนะครับเรายินดีนะครับที่จะพัฒนาตัวเราเองอย่างต่อเนื่องดังนั้น feedback ต่างๆที่ทางผู้โดยสารหรือใครที่มาใช้ไม่ว่าช่องทางต่างๆนะครับทางออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยเราก็ฟังหมดเรามีหน่วยงานที่ฟังแล้วก็ผู้บริหารทั้งหมดระดับสูงเราก็ฟังหมดถ้าเราจะปรับปรุงอะไรเนี่ยเราก็ยินดีที่จะปรับปรุงได้ตลอดนะครับเราก็ยินดีเอารับใช้ประชาชนทุกท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะถ้าอยากให้นโยบาย 20 บาทตลอดสายยังคงอยู่ต่อไปเกินกว่า 1 ปีต้องไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะถูกต้องใช่ไหมคะ
ต้องมากันช่วยกันมาใช้บริการกัน
ข้อสรุปได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
เยอะๆนะครับ ถูกต้องเลยครับ
ต้องรีบต้องไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะแล้วก็จะได้โครงการนี้จะได้เดินหน้าต่อไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะเป็น2 ปี 3 ปีหรือตลอดไปก็ได้นะคะ
ใช่ครับครับผม
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณสุเทพพันเพ็งนะคะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดขอบพระคุณนะคะ
ครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเรียนกับคุณสุเทพลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ